Bass in your face.
โอเคนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับ The Battle Cat ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปสัปดาห์ที่แล้วนะ ผมตัดต่อเสร็จแล้วแหละ แต่ คลิปมันไฟล์เสีย ผมก็เลยเอาทิ้งแม่งเลย นี่คือว่าเคลลี่นะ กลายเป็นนักเต้นวายุไปแล้ว เพราะว่าผมนี่ไปฟาร์มมา แล้วก็สล็อตแมวป่า เพิ่งได้วันนี้ มาจะเปิดกาชาพอดีเลยวันนี้เห็นมีแพ็ควาเคลลี่อันตัวจิ๋วอีกตัว โหดเหมือนกันละมั้ง โอเคไป รอบโบนัส ผมเชื่อว่ายังไงผมก็ไม่ได้ ผมมันดวงแย่ นั่นไง เป็นละครังเหรอ พังไว้ซะเครื่อง 100 1,000 โอ้ ได้อาหารแมวมาตั้ง 2,000 เลยนะ จากเดิมที่ผมมีต้อง โอ้ นี่ไงแพ็คใหม่ที่ผมจะเปิดนะ โอ้ ลดราคาพอดี โอ้โห งบกลับมาคืนมา เฮ้ย Uber ตัวหนึ่งสีทอง อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ super rare อันนี้แมวโจร ไอ้นี่ยังไม่เคยได้ มันคือ แมวว่ายน้ำเหรอ แมวนักว่ายน้ำ โอ้ กูไม่อยากได้มึง ทำไมต้องเป็นเองเนี่ย มัคคาเน่ มัคคาเน่ อยากได้วาเคลลี่จิ๋วอีกตัว ขอหน่อยได้ไหม นะ ขอร้อง ขอร้องเถอะ ให้กูมาเพื่อเปิดมึงเลยนะ ไอ้เหี้ย เร็ว ขอตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งไม่งั้นกูจะถ่ายแม่งทิ้งแม่งเลย โกโก้ ไม่ มันจะ11แล้ว หรือว่ามัน11แล้ววะ ชิบหายแล้ว ว้า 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 เอาวาเคลลี่จิ๋วกูมา เหี้ย กูเกลียดเกมนี้ว่ะ แล้วกูจะเล่นทำไมเนี่ย โอเค เกลือก็เกลือวะ ไอ้แพะเนโกะลูกะ กูไม่สนใจหรอก ถ้ายังไม่ได้ไปไอ้นี่นะ ขายทิ้งแม่งดีไหมเนี่ย กูว่าขายเถอะ ไอ้เหี้ย ยังไงก็ไม่ได้ใช้ไอ้พวกเนี้ย อันนี้มันทำอะไรได้วะ ขอดูหน่อย อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน แต่พวกนี้ก็ ไปให้หมด เกลียดเกมนี้มึงเอาตัวแมวไอ้ดำกูก็ได้ กูยังไม่เคยได้เลยแมวดำตัวเหี้ยเนี่ยมึงเอาบาหลอกกูมาก็ได้100บาหลอกมันก็ดีอะ ไม่ก็ไม่เอาวาเคลลี่จิ๋ววาเคลลี่มืดมาเลยอะไอ้เหี้ย กูเกลียดแบบนี้ ดูเหมือนกูจะไม่ดวงดีแบบแต่ก่อนแล้วนะ อูเวอร์กูมีแค่ตัวเดียว กูขายทิ้งแม่ง กูเกลียดขี้หน้าแม่ง ดูก่อน อันนี้ก็ ใช้ได้ดี นี่โคตรดี อันนี้ไม่รู้เพิ่งเปิดได้ แต่น่าจะดีมั้ง skill ก็เยอะนะ โอเค ไป ดูไอ้นี่ นี่ กูไม่อัพอะไรทั้งสิ้นนอกจากแมวศิลปิน จากแมวชาล็อกกู อัพตัวเหี้ยอะไรวะ โอเค แล้วตอนนี้เงินกูก็หมดตูดเป็นที่เรียบร้อยนะ เพราะกูไปอัพแมวแรอีกหนึ่งตัวก็คือนักมวยนะ รู้สึกว่ามันตีแรงนะ ถึงจะไม่ใช้ซอมบี้ก็เถอะ แล้วก็ไอ้นี่ต้องใช้อยู่แล้ว ต้องเอาไป และกูก็จะฆ่าจี โอเค เอา กระป๋องแมวมา เอามาให้หมด โอเค ตัวใหม่ๆจะได้เอากระป๋องแมวกูคืนมา แล้วกระป๋องแมวกูก็จะเหลือ0คอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้กูเปิดอีกรอบหรือเปิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ รอบที่แล้วแม่งไม่คอมเมนต์กันเหี้ยเลย โอเค งบกูกลับมาแล้ว และเปิดอีกครั้งเดียวงบกูก็จะเหลือ6ซึ่งควรเปิดดีไหมเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ย 5% อะ2 ชั่วโมง หาแล้ว กูว่าไม่ต้องคอมเมนต์หรอกเปิดเลยแล้วกัน ดีไหมวะ แต่ไหนๆก็มาแล้ว นี่ Neo Best of the Best ก็ต้องมาแล้ว มาดูเกลือกันได้เลย ไอ้เหี้ยไม่มีแสงสีทองเลย อือหื แมวนี้กาก ขายทิ้งแม่ง ขายทิ้งแม่งเลย นี่ขาย โอเค จูราสสิก นักดาบ นักมวย อ้อ เนโค แมวเนโค ทำไมกูได้แต่แมวเลยวะ แมวชาแมน โบโก ไอ้ฮี มืออย่างน้อยก็ดีแล้ววะ ยังไม่เคยได้ด้วยซ้ำ รูริ สาว ดี ยอดเยี่ยม ไม่อยากเจอหน้ามันเนี่ย ใช้กับเอเลี่ยนก็เถอะ กงล้อก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เงือก โอเค ขอบคุณสำหรับ เงิน1 ล้านละกันนะ โอเค เราก็ได้ Uber ตัวใหม่มาแล้ว แล้วก็อัพแม่งเลย ว้า เย้ หน้าตาแม่งไม่ปกติว่ะ หมายถึงกูหรือเปล่า อะไรอยู่ในกล่องกูเปิดกาชาแน่เลย คลิปนี้มีแต่เปิดกาชาไอ้เหี้ย 5,000 เอาตั๋วนั่นกลับมาคืนกูก็ได้มั้ง โอเค แล้วก็คู่ศึก คู่มือ คู่ศึก เหี้ยอะไรล่ะ คู่มือแมว อาบัตตะคำ กูลืมเอาไอ้นั่นออกจากตู้ โอ้ เก็บแม่งให้หมดเลย ไอ้เหี้ย กูน่าจะเล่นได้แค่1ด่าน แต่ไม่เป็นไร กูไปฟาร์มรอบหลังก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะกูฟาร์มมาต้องเยอะต้องแยะ จนแม่งจะจบเดอะมูนแล้วเนี่ย โอเค มีแค่นี้นะ โอเค กูจะได้จับเซตจัดอัปเกรดเหี้ยอะไรดิ กูไม่อยากอัปเกรดมันตอนนี้ มันยังไม่มีประโยชน์สำหรับเอเลี่ยนอ่ะ กูควรเอาอะไรออกดีแทน ไอ้นี่ อู้ เธอช่างสวย เธอช่างงามวิไล ก็แมวนินจาออกดีกว่า อุ้ย ถูกใกล้ๆกันเลยนี่หว่า ถูกอยู่มั้งนะ อลาสก้า มีปูเปล่าวะ นั่นดิ โอเค ตอนนี้แล้วก็อยู่ที่阿拉斯ก้า ซึ่งผมไป ไอ้นี่ ฮอลลีวูด ไปลาสเวกัส มีหมีด้วย กูเกลียดหมี และกูก็เกลียดแรด ไอ้เหี้ย โคตรถึกเลยสองตัวนี้ แม่งจะกลายเป็นคู่หูสุดตึงอันที่สองแล้วไอ้เหี้ย อันเก่าแม่งตกกระป๋องไอ้สัส อลาสก้าหวังว่ากูจะไม่เจออะไรนอกจาก หมี บู ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่บู มวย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  มวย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  มวย โหหาพ่อมึงอะแตกแม่งให้หมดเลย หาพ่อมึง มวยมวยมวยเต็มบ้านกูเลยดีนะกูเสกไอ้เหี้ยนี่ บ้านกูเกือบแตก แล้วกูจะปาแมว ไหนว่ากวางมันวาดกวางได้แต่มันไม่เอากวางมาสู้ไอ้เหี้ยทีมกูจะแตกไอ้อัด มึงเจอวาคิลี่กูมึงดูตบนี่ ไอ้สัส ตรง ไอ้นี่ไปกันอีก ตั้ง ยิงแม่งเลยจิ้มยิงเหี้ยอะไรอะจิ้ม ไปนักหมัดมวยเก่งขึ้นเยอะเลยนะ โอ้ยเหี้ยเคลลี่ให้ Uber ตัวใหม่กูวิ่งบ้างนะ โอ้ยเหี้ย มันว่าเคลลี่กูจะเก่งเกินมันมานา โดยที่ไอ Uber ตัวนี้แม่งแค่เสกน้ำได้ เสกปลาลงมาได้ด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย กูชนะเร็วเกินไปป่ะวะ แต่ก็ไม่เป็นไรกูจะได้ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรดูอยู่ โอ้ ได้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะ เรดาร์ ฮาวาย เด็ก นี่น่าจะเป็นรองด่านสุดท้ายแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ มั้ง แต่ตอนนี้แพนกวินเหรอ สู้นักหมัดมวยกับคู่หูสุดตึงของกูก็คือนักหมัดมวยกับ ไอ้นี่กูไม่ได้หรอกยังไงนะยังไงก็สู้ไม่ได้หรอก ขอบคุณมากเลยคู่หูสุดตึง แต่มึงยังไม่ตายเลยโอเคไอ้นี่ตายแล้ว ให้ไอ้น้องนี่น้องสวยงามวิไล กูเปิดตัวบ้างดิ โอเค ปิ้วโอ้ยเหี้ยโคตร โคตรโดนแค่สองตัวตายแน่ บาเคลี่กูต้องการอ๋อไม่ต้องการแล้ว เอาไปบาเคลี่ จิ้มแม่งโดนแค่โกริล่าแม่งไม่เสือกไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย จิ้วจิ้ว จิ้มแม่ง เอาปลายัดใส่ปาก ภูเขาแม่ง น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละ ตอนนี้นะ ผมว่าผมยังไม่พร้อมสำหรับนี่ผมต้องไป เก็บไอ้พวกนี้ก่อนละมั้ง หรือกูไม่พร้อมก็ไม่รู้แต่ผมยังไม่กล้าเล่นนะ ฉะนั้น คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงแค่ดวงจันทร์เพราะมันยาก มั้งนะไม่ใช่ว่าเคลลี่กูตบ2ทีแม่งตายแล้วเหรอ โอเคก็แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะก็ดูความเกลือของกูแล้วกันอย่างน้อยก็ได้น้องเซ็กซี่กูมาตัวนึงโอเคแค่นี้แหละบายกดไลค์กดแชร์ด้วยไอ้เหี้ยไม่งั้นกูจะเอาเนโกะไปฆ่ามึงในบ้าน